วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและชาวอีสานชวนหมู่มายามบ้านในช่วงบุญเดือนห้ามหาสงกรานต์ตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้ ชวนหมู่ไปเที่ยวบ้านที่อีสาน ชวนไปร่วมทำบุญตักบาตรสรงน้ำพระและขอพรผู้ใหญ่ เมื่อรับสิริมงคลจากงานบุญอีสานแล้ว ยังสามารถพาเพื่อนเดินทางท่องเที่ยวแบบคูลอีสาน เที่ยวริมแม่น้ำโขงคลายร้อนในบรรยากาศเย็นสบาย ดับร้อนเที่ยวทะเลน้ำจืดในอีสาน หรือจะหลบร้อนในร้านกาแฟ ร้านอาหาร โรงแรมเท่ๆ เย็นๆ ชิลๆ แบบคูล ทั้งชิม ทั้งทำเองให้เพื่อนกิน กับอาหารถิ่นอีสานที่หลากหลาย มหาสงกรานต์ปีนี้ตลอดเดือนเมษายน อย่าลืมชวนเพื่อนชวนหมู่มายาม มาเที่ยวกันที่ ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานกันเด้อ ร่วมชวนหมู่ยามบ้านโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย